มา คุณอุ ดันเข้าไป ดันรัวๆ เม็ดไปครับ ม้าขวาเลยครับ นั่นแน่ อ่ะโยกนิดนึงครับ อืม ดันครับผม ม้าอุปกรณ์ กินเลย ทิมแล้วไปครับ กินเม็ด อืม ทั้งโคน เรากินลูกก่อนนะครับ โอ้เอาว่ะแม่งเอาโคนกินเลยเว้ย กินเข้าไป อืม อ่ะ มาวัดใจท่านผู้ชม กินเข้าไป ตือตือ ทิมมาครับ กินมาครับ จำหนึ่งนะ กินเบี้ย เราเอาอยู่ท่านผู้ชม เรามีม้าผูกอยู่นะครับ ไป เฮ้ยขุน อืม กินม้า ฉันจะกินม้า ม้าเจ้าจะหนีไปไหน ก็ต้องกินใช่ไหม กินครับผม <laughs> ไปครับ ไปเตาะเรือดีกว่า ลุกหนึ่งเท หนึ่งตาครับ ห้อยไว้ก่อน <laughs> ไปครับ นั่นแน่ ดันครับ กินไปเร็ว กินไปเร็ว กินเข้าไป ยังไงเจ้าก็ไปไม่ถึงหรอกครับ เรามีเรือสองลำครับท่านผู้ชม เนี่ยโดนแล้วเห็นไหม แค่นี้ก็โดนจิ้มแล้วเนี่ย <laughs> โดนแน่ๆ เสร็จ <laughs> มาครับ ตัวแทนอนุบาล อันนี้เล่นไอ้หมากรุกขั้นเทพด้วยแล้ววะเนี่ย มันมีตัวแทนอนุบาลเป็นแรงนะครับ หลังๆผมไม่ค่อยได้เล่นไอ้ตัวหมากรุกขั้นเทพเท่าไหร่ โอเค เพราะว่าเล่นแล้ว <laughs> มันชอบบังคับแพ้ว่ะ เออ เหมือนกับ มันค้างบ่อยนะครับ อืม เดี๋ยวรอให้แบบเขาปรับระบบให้ดีก่อน เดี๋ยวค่อยกลับไปเล่นใหม่ มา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  นั่นแน่ปะเบียร์เยอะๆ เล่นเป็นม้าขวา หน้าขุนหน่อยตกใจไหม โอ้ ดันเว้ย กินแล้ว กินเปล่า อ้าว มากิน ดันเลยครับผม อืม กินครับผม เป็นการระเบิดเบี้ยนั่นเองนะครับ ดันเข้าไป ทำลายหน้าเบี้ยนั่นเอง ไปครับโคน ไปครับ ดันครับผม นั่นแน่ เม็ดเขาขาดนี่หว่า สักหน่อยแล้วกัน เม็ดเขาขาดอยู่นะครับ อ้าว ล้วงครับ อย่างนี้ต้องล้วง ชื่อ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  เชื่อมครับผม กินเข้าไป ต่อมาว่ะ กินไปเลยซะดีไหม ยังแล้วกันนะครับ โดดอย่างนี้ดีกว่าท่านผู้ชมวัดใจผมจะตบโคนเขาแล้ว โดดตบโคนนั่นเอง น่าโคนมา พิวครับ ลุกครับผม กินเข้าไป อืม กินเข้าไปครับ ดันเข้าไป เขากินเบี้ยเราได้นะครับอ้าวแม่งไม่ยอมกินเบี้ย ไม่ยอมกินเบี้ยก็เสะดีครับอ่ะดันเลย จริงน่าจะรีบกินเบี้ยก่อน ไม่ทันแล้วล่ะ อืม โอ้โอ อ่ะมาครับ เราได้เบี้ยหงายนะเอาป่ะ จะกินป่ะล่ะ กินเราได้เบี้ยหงายครับ นั่นแน่อ่ะมาครับขยับครับ กินมาเรากินมานะครับ ถ้าเอาโคนกินเดี๋ยวเรากินมาก่อน ตึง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  เลยต่อว่ะ ต่ออะไรล่ะ ต่อเว้ย โอ้โหเซ็งว่ะ อ่ะต่อมาอยากต่อต่อมา น้องกินแล้วล่ะน้องจ๋า อืมเอาละกระทุงม้าแม่งเลยครับ อืมมีการพริ้วมีการพริ้ว ขึ้นลำครับผมขึ้นลำใหม่ เตรียมตบเบี้ยนั่นเอง เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ถ้าผมกินลุกเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นมาก็คือเขาจะเอาโคนปิดนะครับ โอ้โคนหาย ได้อยู่มั้ง อ่ะ ขอกินก่อน ฉันหิว กินลูกเข้าไป แล้วก็มาบังโคนนะครับ อืม ไม่ยอมเว้ย อืม อ่ะหงายซะก่อน กินมาครับ กินมา เขาต้องถอนม้าหนีก่อนนะครับ อืม ตึงตึง กินเบียร์ อ้าว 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 เดี๋ยวผมลุกอีกทีเดียวครับ เขาต้องเอาเรือขึ้นไปป้องกันข้างบน <laughs> มันนั้นวุ่นวายมันนั้นโดน มันนั้นลุกเขาต้องเอาโคนปิดแล้วโคนผมขึ้นเรียบร้อยครับ เสียหาย <laughs> ของฟรีก็ต้องหม่ำหน่อยละกินครับ กินครับ กินมาเว้ย มาครับ โอ้โหกินเลยเว้ยเฮ้ย ทนไม่ไหวว่ะ มาเจ้าต้องหนีด้วย ฉันลุกก่อนครับ ฉันลุกก่อน เร็วเร็วเร็วขึ้นเร็ว ลุกหนึ่งทีครับ ลุกหนึ่งที เอาละมา ไปครับ ลุกทีเดียวแพ้ท่านผู้ชม ผมดันโคนขึ้นไปตรงๆก็เละแล้ว ดันโคนขึ้นไปตรงๆ